โหลโหลสวัสดีครับ เราจะมามัดรวมปืนกลเล็กมั่งนะครับผม ที่เราใส่ไปกระบอกแรกก็คือ MP5 K กระบอกนี้ ปืนกลเล็กกับเป็น MPX Aurora นะครับผมกระบอกนี้ กระบอก 3 เป็น P90 Arctic กระบอกนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมัดรวมกันเลยนะครับผม เราจะต่อเรือโซเลไป เริ่มกันด้วยที่กระบอกแรกก็คือ MP5 นะครับผม ไปเลย ไม่มีเก็บเสียงด้วย MP5 กระบอกนี้โอ้ปืนกะโหลกยิง เอ้ย ปืนไม่กะโหลกคนยิงอัจจกลาไอ้อุ้ยการเปลี่ยนลุคก็ถือว่าเร็วโอ้ยยิงเบามาก กระบอกที่2เป็น MPX ลูก30นัด ลองดูกัน แต่มันดีตรงที่มันเปลี่ยนแม็กไวนะครับผม คือเข้ามาบูได้เลยอะ่ะ ถ้ามีเพื่อนวิ่งเข้ามาหลายๆคนนะจะมันเว้ยเฮ้ย อ่ะ ต่อมา P90 ลูก50นัดดูดิมึงเปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อนเฮ้ย HK เหรอปัญหาของมันคือยิงเบาแต่ลูกเยอะ มันเบา มันเคลื่อนที่เร็ว ถือว่าดี32นัด โอเค มา MP5 มา การสลับปืนไวดีนะครับผม โอ้ย ถ้าทางจะแผลนะ มัวไปก่อน เฮ้ยมึงไม่ใช้สไนให้ตลอดไว้สัตว์ เจอกู ลูกกูกระบุงกว่ามาดิ ลูกปืนกูกระบุงกว่า นี่วิ่งยิงแม่งเลยมา มา <laughs> พี่เขาสูนวิ่งลูดแม่งเลย เอ้าเรายังอยู่ที่ซ่องอีกเหรอ โอ้ดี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  ถือว่าดี